ออกมาหาเห็ดอีกแล้วมนันนี่ทุกคนมันเนี่ยเห็นเห็ดไข่ดอกวากไงมันเนี่ยงามงามแต่แ่งอะไงไงแน่น่ะนี่โอ้ยงามงามนี่ออกมากับเจ้าตูบตุบๆเห็นเลยเห็ดเฮ็ดทุกคนมันเนี่ย <c oughs> โอ้ยความแดงงามงามแต่แน่น่ะ เออจะพึ่งนี่นี่หมคนข้ามาเฮ็ดน้องหมดเลยเออเห,เห็นอยู่พึ่งกัเพึ่งจะพูด่าพึ่งว่านี่นี่นี่เชี่านะี่เชี่โอ้นี่คนถ่าว่ล้วโอ้ชะดาเดยถ่าว่ได้ไม่ น่ะโอ้โหสุดาเลยนี่พุ่มออกกรงนี่นี่เผาแล้วตัวนี้เน่ะโอ้โหสุดาเลยนี่ย นะทุกคนเห็นอีกแห้วเฮ็ดนะมูือมไหมมุไมากระดอ

เนี่ยทุกคนพุ่มออกวันนี้นะน่ะนี่นะอืเนี่่ได้ข้าวแกงแล้วน่ะทุกคนมาก็มาเล้วันนี้นะนี่นะาเฮ็ดเหมือนอยู่มเมองภาพบรรยากาศ มึงเนี่ยทุกคนเห็ดเพี่งนี่ใหดปลวกโอ้ยเถาวัแล้วเนี่ยอืมต่สิไดายทุกคนเห็นอีกแล้วเมื่อนอกเห็ดหุ่มยางอ่ะหมย ทุกคนมึงเนี่ยเฮ็ดน้ำผึ้งงามงามเตะนี่หูอวบอวบเลยเนี่ยทุกคนเฮ็ดขมเนี่ยนี่ทุกคนเห็นนี่แหละเห็ดนะเห็ดหนางง่วนเนาก็จะจักเมนโบเมน

เห็นอีกแล้วทุกคนดอกงายง่ายเนี่ยงามเลยนี่เท่าเลยเนาะนแล้วทุกคนตรงนี้ได้พวกแกงอยู่ได้